ข่าวด่วนครับทุกคน หนึ่ง ชั่วโมงแรกปาไปแล้วนะครับ แฮชแท็ก ยี่สิบแปด ในมาแรงสำหรับเพลงใหม่นะครับของพี่แมนมณีวรรณกับคนเมากับมีหัวใจครับทุกคน เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆนะครับ ชั่วโมงแรกติดในมาแรงแล้วอะตอนนี้ ยี่สิบสอง ในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คิดว่าไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆเลยสำหรับเพลงนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเนื้อหาเพลงเนี่ยดีมากๆนะต้องบอกแบบนี้ และเสียงพี่แมนมณีวรรณหรือเสียงลุงแมนของครูแบ้เนี่ยโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ เสียงคุณภาพอยู่แล้วนะครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียงสองซาวใช่ไหมครับทุกคน คือเสียงเพราะมากและมีเลเวลทุกเมโลดี้คือแบบน่าฟังหมด อุ้มอิ่มขนลุกทุกทั้งเพลงเนอะทุกคนเชื่อไหม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ อุ้มอิ่มจะมาถามทุกคนนะครับว่าฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คือเรารู้สึกว่าเพลงนี้ มันสมควรที่จะดังดังอ่ะ เออ มันสมควรที่จะแบบนะ เป็นเพลงที่แบบเอาไว้เป็นตำนานเลยอ่ะ กับคนเมากับมีหัวใจนะครับทุกคน เพราะว่าเราเราเห็นถึง เห็นถึง เนื้อหาเพลงก่อนอันดับแรกเลยคือถูกใจคนทั่วประเทศ แล้วก็ถูกใจคนเมาอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับที่พึ่งทางใจของคนไทยก็คือความเมา <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็คือไม่ใช่ก็คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาเราเจอเพื่อนสังสรรค์หรือว่าอะไรแบบนี้ครับทุกคนมันก็ถ้าเปิดเพลงนี้นะคือเข้ากับบรรยากาศเลยนะ ถ้าทุกคนแบบตั้งวงเล่ากับเพื่อนเนี่ยเข้ากับบรรยากาศแล้วก็เข้ากับ เข้ากับคนอกหักมากๆเลยเนาะสำหรับเพลงนี้คือมันมันได้แบบ เปิดตอนสังสรรค์ก็ได้ เปิดตอนอกหักก็ได้นะครับอ่าเปิดฟังสบายๆในรถก็ได้ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่าเสียงนุ่มๆ ฟังสบายๆนะครับสำหรับพี่แมนมณีวรรณร้องไปเรื่อยๆหล่อๆแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่าเพลงนี้เนี่ยนะสมควรดังระดับประเทศแล้วก็สมแล้วที่เป็นเพลงเป็นซิงเกิลแรกของพี่แมนมณีวรรณนะมิมยกนิ้วโป้งให้เลยสำหรับทางด้านบอสโจ สำหรับคนเลือกเพลงนี้ดีกว่าให้กับพี่แมนมณีวรรณเนาะปังมากครับทุกคนเพลงนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ นะปังมากแล้วก็สมมากๆที่ที่สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ย เลือกให้กับพี่แมนมณีวรรณนะครับตอนนี้กี่ในมาแรงแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะยี่สิบสองในมาแรงนะฮะ คนเมาก็มีหัวใจครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห ตอนนี้สองชั่วโมงเนาะทะลุแสนแล้วกำลังจะโอ้โหสิบห้าในมาแรงแล้วตอนนี้ นะครับ คือเร็วไปไหมอ่ะพี่แมนมณีวรรณ คือสองชั่วโมงสิบห้าในมาแรงอ่ะกระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ นะครับคือปังอะไรขนาดนี้ โอ้โหทุกคนวันนี้คือเพลงนี้นะอุ้มอิ่มนะ ให้เลย ให้เลยกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เลยกับทางด้าน หนึ่งในมาแรงติดต่อกันหลายอาทิตย์แน่นอนสำหรับเพลงนี้แล้วเพลงเพราะ เอ็ม วี ดี คือเพลงดีอะทุกคนต้องบอกเพลงดีมากมิ่มชอบมากแล้ววันนี้นะครับไม่มีกระแสไหน บอกตาบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีกระแสไหนที่แบบว่าจะมารบกวน อ่าจะมีแค่ข่าวเนาะของ จอมพลัง นะครับวันนี้มีข่าวจอมพลังนะแต่ว่าคิดว่าไม่แรงเท่าไม่แรงเท่าแน่นอนมีการจอมพลังแล้วก็วันนี้อ่าเราพูดตรงๆเลยวันนี้ก็คือมีทางโตเกียวมิวสิกปล่อยเพลง cover ของน้องซีแกรมนะฮะ วันนี้กระแสรบกวนแทบจะไม่มีเลยนะครับทุกคนคือเอาบอกอย่างนี้เลยใครปล่อยชนวันนี้ตาย นะครับใครปล่อยชนพี่แมนมณีวันวันนี้ตายบอกได้แค่นี้อุ้มอิ้มไม่ได้อวยเวอร์แต่ว่าเพลงดีอ่ะเพลงเหมาะกับการที่จะเป็นเพลงมหาชน นะครับเพลงนี้เหมาะกับการเป็นเพลงมหาชนมากๆแล้วดูลุคพี่แมนในการร้องเพลงคือนิ่งๆหล่อๆ หล่อประหารน่ะ คือตั้งขอตั้งฉายาให้พี่แมนมณีวันนะแบบหล่อประหารมากเวลาไม่สามารถทำอะไรพี่แมนมณีวันได้เลย ทุกคนดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสคลิปนี้นะแชร์ไปให้พี่แมนด้วย <laughs> บอกว่า คือพี่เวลาไม่สามารถมาทำอะไรพี่แมนมณีวันได้เลยอะนะครับ คือหล่อมากต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะ สุดๆมากนะครับตอนนี้คือติดสิบห้าในมาแรงแล้ว ภายในไม่กี่ชั่วโมง ต้องบอกแบบนี้ สิบห้าในมาแรงอ่ะไม่ใช่ธรรมดาแล้วว่าคิดว่าไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ อุ้มอิมพูดคำนี้เลยใครปล่อยชนวันนี้ตายบอกได้แค่นี้ นะครับพี่แมนแบบเสียงประหารมาก พี่แมนเสียงประหารมาก คือวันนี้อุ้มอิมโพสต์ Facebook ส่วนตัวทั้งวันเลยนะวันนี้ นะครับ คือไม่ได้อวยอ่ะพี่แมนคือแบบ เพลงนี้เหมาะมากกับพี่แมนนะครับ นี่กำลังโพสต์อยู่ใครยังไม่ได้ติดตาม Facebook อุ้มอิ่มนะครับไปติดตามได้อุ้มอิ่มข่าวกระแสส่วนตัว ทุกคนวันนี้อุ้มอิ่มโพสต์ทั้งวันเลยนะ นะ วันนี้ใครปล่อยชนตายกับค่ายสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ย วันนี้ใครปล่อยชนตายนะต้องบอกแบบนี้ โหยขนลุกอืมขนลุกจริงๆครับ ขนลุกจริงๆบอกแค่นี้เลยขนลุกมาก นะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังรีบไปฟังเลยครับทุกคนคือพี่แมนเนี่ยบอสโจคือการตลาดคือแบบไม่ใช่การตลาดคือการโปรโมทคือสุดเลยนะบอสโจก็คือจะแบบว่าส่งคลิปพี่แมนที่แบบว่าขอบคุณยูทูบเบอร์ขอบคุณ สื่อต่างๆนะครับทุกคนไปให้ทุกคนเลยอ่ะแล้วแล้วก็แบบว่านะเป็นการโปรโมทที่ดีมากๆคือยอมรับบอสโจอ่ะเออหัวคิดบอสโจแน่นอนแหละ นะครับหัวคิดบอสโจแน่นอนแหละเออว่ะทุกคนคือ คือปังคือดีมากอ่ะ วันนี้ลุ้นหนึ่งในมาแรงนะแน่นอนทุกคนไม่กี่ชั่วโมงอ่ะอุ้มอิมคิดว่า นะอุ้มอิมคิดว่าแน่นอนนะครับวันนี้บอกเลยหนึ่งในมาแรงแล้วก็หลายวันด้วยใครที่จะปล่อยชนวันนี้คือต้องบอกเลยว่าตายอุ้มอิมบอกแค่นี้ บอกเลยว่าตาย นะครับเราชอบมากชอบเสียงพี่แมนมณีวันมากนะครับเนาะวันนี้ก็คงจะเปิดฟังวนไปวนมาครับทุกคนนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้อ่ะใครฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงพี่แมนมณีวันคนเมากับมีหัวใจคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ